ไอเพชรยนต์สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้านะครับมาพบกับเจ้า Toyota Camry นะครับอ่า สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับอ่าแต่ก่อนเราจะไปดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มารายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับ ราคาขายคันนี้นะครับของเรานะครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเบาๆนะครับไม่ถึง แปดพัน บาทนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดของเจ้าตัวรถคันนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มกันในส่วนของกระจังหน้ากันก่อนนะครับ กระจังหน้าคันนี้นะครับได้เป็นโครเมียมนะครับห้าเส้นสวยงามนะครับ มีแบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับ ได้เป็นสีเทาดำนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ในส่วนของไฟนะครับ ไฟหน้าคันนี้นะครับ ได้เป็นโปรเจคเตอร์และเรียบร้อยแล้วนะครับ สว่างมากๆนะครับ มีไฟ Daytime Running อยู่ด้านในนะครับ และด้านล่างนะครับ ได้เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ตกแต่งขอบด้วยโครเมียม ถือว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ เรามาเริ่มในส่วนของล้อกันต่อนะครับ ล้อคันนี้นะครับ ได้เป็นล้ออัลลอยแท้จากโรงงานนะครับ ยางอีโคเปียนะครับ ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าแค่ยางก็กินขาดแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ ในส่วนของมือจับนะครับ คันนี้ได้เป็นโครเมียมนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วนะครับ รอบคันนะครับ คันนี้นะครับ บอกเลยว่า พร้อมครบวงจรจริงๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ บอกเลยว่ารถขับดีมากนะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ และก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ถึง สอง จุดเลยทีเดียวนะครับ ตกแต่งด้วยไฟทับทิมทั้งสองฝั่งกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของช่องเก็บของคันนี้กันบ้างนะครับ <coughs> อ่าเรามาดูในส่วนของช่องเก็บของนะครับ ช่องเก็บของคันนี้นะครับ หมูบอกเลยว่ากว้างมากๆนะครับ มีอ่าถาดพลาสติกเนาะให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถือว่าอุปกรณ์ฟังก์ชันเขาครบใช้ได้เลยนะครับ ส่วนยางอะไหล่นะครับ นี่นะครับ ยางยังลึกๆอยู่นะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงไม่ต้องห่วงนะครับ ในวันออกรถเรามีเตรียมให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มีช่องเก็บอะไหล่ของเล็กน้อยตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ แล้วก็สามารถเอื้อมเก็บนะครับ จากด้านในได้ด้วยนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเราไปดู ภายในตัวรถคันนี้กันบ้างนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันในส่วนของแผงประตูรถคันนี้กันก่อนนะครับ แผงประตูรถคันนี้นะครับ ได้เป็นสีสีทูโทนนะครับ เป็นอาสีเทาเข้มนะครับ บวกกับสีเทาอ่อนนะครับ หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตกแต่งด้วยลายขอบไม้สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็มีมือจับนะครับที่เปิดนะครับ เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยนะครับ และกระจกปรับพับไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะอ่ามีไฟอ่าตอนกลางคืนนะครับ สวยงามครับ บวกลำโพงนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction นะครับคันนี้นะครับมีระบบ cruise control ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่า และในส่วนของคอนโซลกลางนะครับได้เป็นสี two-tone เช่นเดียวกันนะครับตกแต่งด้วยขอบลายไม้สวยงามนะครับดีไซน์ค่อนข้างสวยหรูนะครับเหมือนรถผู้บริหารเลยทีเดียวนะครับเครื่องเล่นคันนี้นะครับได้เป็นวิทยุ ซี ดี นะครับค่อนข้างติดมากับโรงงานนะครับแอร์เป็นแอร์ Duo Auto นะครับสามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับอ่าบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับตกแต่งนะครับคอนโซลตรงกลางด้วยลายไม้จริงๆนะครับเป็นเกียร์ Auto นะครับสำหรับคันนี้เนาะอ่าเรามาเริ่มเรามาดูกันเบาะกันบ้างนะครับ เบาะคันนี้นะครับได้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับเบาะสวยมากนะครับเข้ากับสรีระคนนั่งนะครับแล้วก็นิ่มมากๆด้วยนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับคู่หน้านะครับบอกเลยว่าอ่าคันนี้น่าสวยมากจริงๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารคันนี้กันบ้างนะ อ่าและสำหรับห้องผู้โดยสารคันนี้นะครับก็ได้เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะครับสวยงามมากนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจสามารถนั่งได้ถึงสามที่นั่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีที่พักแขนให้นะครับที่วางแก้วให้นะครับแล้วก็ในส่วนของช่องด้านในก็สามารถเก็บของหรือหยิบของจากอ่าทางท้ายรถได้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ อ่าจุดเด่นของอ่า Camry นะครับจะมีม่านทั้งสองฝั่งนะครับตรงประตูนะครับม่านตรงประตูทั้งสองฝั่งนะครับจะเป็นม่านอ่าใช้มือเนาะใช้มือของเราเองนะครับเป็นคนปรับนะครับและก็นะครับอ่า โอเคนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับไม่ต้องกลัวนะครับมีช่องทิ้งขยะให้ด้วยนะครับอ่าดีไซน์สวยหรูนะครับแล้วก็ด้านในนะครับได้เป็น โอเคเนาะแล้วก็มีช่องเก็บของนะครับที่หลังคนขับและทั้งสองฝั่งนะครับมีแอร์อ่าของคนนั่งข้างหลังให้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีหลอดไฟดวงไฟให้นะครับแล้วก็มีม่านม่าน Auto อ่าตัวนี้นะครับจะสามารถกดได้จากข้างหน้าเลยนะครับเป็นม่านหลังให้นะครับ Auto นะครับ นี่นะครับสวยงามครับคันนี้นะครับเราแถมกล้องมองหลังให้นะครับแต่เรายังเพียงแค่แค่ยังไม่ได้ติดให้เนาะแต่ว่าเรามีแถมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับฟังก์ชันคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของพรมนะครับก็เป็นอ่าปูพรมกระดุมให้เรียบร้อยแล้วนะอ่าโอเคสวยงามครับเดี๋ยวเรามาดูในห้องเครื่องยนต์คันนี้กันบ้าง อ่าในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะได้เป็นโช้คนะครับฝากระโปรงทั้งสองฝั่งนะครับ เครื่องยนต์นะครับได้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ สองพัน ซีซีนะครับและมีแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแรงม้าเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ค่อนข้างแห้งนะครับแล้วก็สะอาดมากนะครับอันนี้เราสตาร์ทรถอยู่เนาะเครื่องยนต์ค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวนะครับแบตเตอรี่นะครับยังเป็นแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับในส่วนของโครงสร้างเรารับรองให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้ดูรอบๆนะครับในจุดของตัวน็อตนะครับหรือว่าจุดแต้มสีต่างๆนะครับของตัวรถคันนี้นะครับว่าอ่ามีความเดิมมีความใหม่ขนาดไหนนะครับ นี่นะครับตัวน็อตโครงสร้างหน้านะครับจุดเม็ดอาร์ตโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่ครับ อันนี้ได้อันนี้รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับนี่ จุดต่างๆยังครบนะครับ นี่นะครับ นี่ฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะครับ นี่นะครับมีสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มอกก็ยังอยู่นะครับหรือว่าอ่าตรง อ่ายังอยู่ครบทุกจุดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับย้ำราคาอีกครั้งนะครับราคาคันนี้เพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะครับสามารถออกเจ้าคันนี้คนเดียวได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับหรือจะเข้ามาดูตัวรถเรานะครับที่สาขาใหญ่นะครับตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับอ่าเป็นสาขาที่สองนะครับตั้งอยู่หน้าปากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ